ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู Ford Ranger Raptor นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นรถสมรรถนะสูงนะครับผม มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ เอ่อตัวนี้นะครับพิเศษก็คือจะใส่ roller lip นะครับด้านท้ายนะครับ ตัวครอบกระบะด้านท้ายนะครับผม ครับคันนี้นะครับ standard มาจากโรงงานเลยนะครับ โลโก้ เอฟ โอ ดี เป็นเหมือนเดิมนะครับผมกระจังหน้าเหมือนเดิมนะครับ เป็นทรง สองพันยี่สิบ นะครับผมไฟนะครับไฟ Daytime Running Light ติดตลอดนะครับผมเวลาเราวิ่งนะครับผม แล้วก็ ตัวไฟนะครับจะเป็น Bi แอล อี ดี Projector นะครับผมเป็นทรงเหลี่ยม นะครับตัว Raptor ครับสังเกตง่ายๆนะครับ จะมีโป่งล้อนะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ ผมให้ดูมีบึกบึนนะครับมีความดุดันนะครับผม ส่วนฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ได้ติดเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ สีดำนะครับ เป็นลายสปอร์ตนะครับ ติดให้อันนี้มาจากโรงงานมาเลยนะครับ ผมสังเกตจากมิติรถนะครับ จะดูกว้างขึ้นนะครับ ผม มีความดุดันนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูล้อนะครับ ส่วนล้อแม็กตัวนี้นะครับ ของ บี เอฟ Goodrich นะครับ มากับโรงงานเลยนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ผมแก้มยาง เจ็ดสิบ นะครับ ส่วนหน้ายางนะครับ สองแปดห้า นะครับ ให้ดู ยึดติกับถนนนะครับ ผม ดีขึ้นแล้วก็ลุยทั้งในทางเรียบแล้วก็ทางแล้วก็ขรุขระด้วยนะครับออฟโรดได้ด้วยนะครับ คือ แก้มข้างระบายลมนะครับ ตัวนี้นะครับ ผม สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ผมด้านในตัวนี้นะครับ จะมีตัวระบบซิงค์สามนะครับ ผม สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับ ผม สั่งเปิดแอร์นะครับต่างๆนะครับ หรือว่า สั่งเปลี่ยนช่อง เอฟ เอ็ม ก็ได้นะครับ สั่งเป็นภาษาไทยได้เหมือนเดิมนะครับ ดูกว้างขวางนะครับ เบาะหนังนะครับเบาะตัวนี้เบาะหนังนะครับ จะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะครับ เป็นเบาะหนังกลับนะครับ อย่างดีเย็บได้สีน้ำเงินนะครับ คอนเซปต์ของเอ่อ Raptor นะครับ ทำยิงเป็นด้ายสีน้ำเงินนะครับผม บางทีจะไม่ค่อยเห็นผมรีวิวของ Raptor เท่าไหร่ วันนี้ จะรีวิวของ Raptor นะครับผมบางทีฟังก์ชันนะครับสำหรับผู้ที่นิยมขับ Raptor นี่เขาจะรู้กันดีนะครับ ผมว่า เอ่อด้านข้างนะครับผม บันไดข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผม แล้วก็ยิงทรายนะครับ มีความบึกบึนนะครับผมเอ่อ ชนแข็งแรงนะครับ การชนแข็งแรงนะครับ ส่วนที่ไฮไลท์นะครับ ตัวนี้นะครับโช้คนะครับ จะเป็นโช้ค โช้คของ Fox นะครับ ผมเป็นโช้คขนาดใหญ่นะครับ ของ Raptor ทำไมราคาแพงนะครับ เพราะตัวนี้เราจะไม่เป็นแหนบนะครับ จะเป็นโช้คนะครับ มีคำว่า Raptor ขนาดใหญ่นะครับผม ที่เราติดให้ก็คือ roller lip นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดเป็นของแท้นะครับ ให้กับลูกค้าเลยนะครับ ใช้งานเวลาเราบรรทุกของนะครับกันฝนได้นะครับผม สวยงามนะ กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายจะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็มีที่ห้อยนะครับและไว้ลากจูงนะครับผม ไว้ลากจูงได้จริง ไฟท้ายเอกลักษณ์ของ Raptor นะของลักษณ์ของ Ford นะครับผมเป็นไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็โป่งล้อนะครับ ตีโป่งได้ เข้ารูปนะครับ เข้าทรงเซตนี้นะครับ สวยงามนะครับ คิ้วล้อนะครับ ก็เป็นคิ้วล้อของทรง Raptor เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะไปสั้นๆนะครับอ๋อที่บอกไม่ได้ที่ไฮไลท์นะครับ ก็คือไฟส่องสว่างนะครับ ด้านท้ายนะครับ จะเป็นไฟส่องกระบะนะครับ ผม ตรงไฟเบรกดวงที่สามนะครับ สีขาวนะครับที่เห็นนะครับ จะเป็นไฟส่องนะครับผม แล้วถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อได้นี่ครับ ที่ Ford จันจะฟอร์ดโปรโมชั่นได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ